เนี่ยถ้าเป็นงานกระทรวง
อืมไก่ย่างหนังกรอบ
คุณจะหงอนไม่ทันหรอก
ไก่ย่างหนังกรอบใช่ไหมป้าแก้ว
ไก่ ไม่ทันหรอกคิวยาว
อืม
5:43เขายังไม่มา เรายังไม่มาเลย
เพราะฉะนั้นที่เนี่ยมีกฎว่าเขาเรียกกินแล้วต้องกิน
ช้าไม่ได้
กินอะไรก็เคี้ยว
ครับ ครับ
น้ำตก ครับ โอ้คนเดียวกันด้วยคนเดียวทำด้วย
โทษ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 
เนี่ยถ้าเป็นงานกระทรวง
อืม
คุณจะหงอนไม่ทันหรอก
ไก่ย่างหนังกรอบ ไก่ย่างหนังกรอบใช่ไหมป้าแก้ว
ไก่ ไม่ทันหรอกคิวยาว
อืม
5 โมง